บนยอดเขาแห่งหนึ่ง มีครอบครัวสร้างบ้านทำไร่อยู่กลางป่าลึกบนยอดเขานั้น ทั้งสองบ้านอยู่ใกล้กันไม่ห่างกันมากนัก ครอบครัวหนึ่งมีลูกสาวอายุประมาณ 15 ปี และน้องชายที่ยังเป็นเด็กเล็กอยู่ประมาณ2 ขวบ ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งมีพ่อ แม่ มีลูกชาย1 คน ลูกสาว1 คน และย่าอีกคนหนึ่ง วันหนึ่ง พ่อแม่ของครอบครัวแรกมีธุระต้องไปในชานเมือง จึงบอกกับลูกสาวว่า พ่อกับแม่และน้องชายจะไปที่บ้านของตา เพื่อให้ตายายทำขวัญให้ เพราะว่าน้องคนเล็กเพิ่งหายจากอาการป่วยไข้ ลูกจงอยู่เฝ้าไร่ไปคนเดียวก่อนนะ สักประมาณ1 คืน แล้วก็เย็นนี้ให้ไปบอกยายข้างๆบ้านเราให้มานอนเป็นเพื่อนกันก่อน พ่อบอกกับลูกสาวแล้ว พ่อกับแม่ก็พาน้องชายไปบ้านตายาย พอถึงเย็นวันนั้น สาวน้อยก็ออกไปที่ข้างบ้าน แล้วตะโกนเรียกยายข้างบ้านว่า ยายจ๋ายายจ๋า คืนนี้พ่อแม่หนูไม่อยู่บ้าน ยายมานอนเป็นเพื่อนหนูนะจ๊ะยาย แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ สาวน้อยจึงตะโกนเรียกถึง3 ครั้ง แล้วก็มีเสียงตอบมาดังๆก้องกังวานมาแต่ไกล เหมือนมาจากหุบเขาใหญ่กลางป่า เสียงนั้นตอบว่า จ้าแม่หนู ค่ำๆยายจะมานอนเป็นเพื่อนนะ สาวน้อยได้ยินเสียงแล้วจึงกลับเข้าบ้านไป พอเวลาใกล้ค่ำ มียายแก่คนหนึ่งเดินมาที่หน้าบ้าน สะพายตะกร้าที่เต็มไปด้วยกระดูกคน สาวน้อยเห็นเข้าก็ได้แต่ตกใจกลัวสุดขีด แต่ก็พูดอะไรไม่ออก ยื่นขาแข็งอยู่ตรงนั้น ก็ได้นึกถึงแต่พ่อแก้วแม่แก้ว เพราะแน่ใจว่าหญิงชราผู้นี้แน่ๆ ที่ผู้คนพากันเล่าขานต่อๆกันมาว่า เป็นผีดิบในป่า พอได้สติ สาวน้อยจึงหาวิธีที่จะเอาตัวรอดให้ได้ จึงได้บอกหญิงชราไปว่า ยายไปนั่งพักผ่อนบนบ้านก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปทำอาหารเย็นให้กิน สาวน้อยทำทุกอย่างด้วยความกลัว มือไม้สั่นไปหมด และภายในใจก็ภาวนาให้ใครมาหา หรือถึงเวลาเช้าเสียที เมื่อทำอาหารเสร็จจึงเอาไปนั่งกินกับหญิงชรานั้น หญิงชราเห็นอากัปกิริยาทั้งหมดของสาวน้อย ก็รู้ว่าเธอกลัวมาก จึงพูดขึ้นว่า แม่หนู เจ้าจะกลัวยายไปทำไม ยายมาอยู่เป็นเพื่อนเจ้านี่ไง สาวน้อยจึงตอบว่า ฉันไม่ได้กลัวนะยาย อากาศมันหนาวๆนะจ้ะ เดี๋ยวฉันไปก่อไฟสักหน่อยจะได้หายหนาว เมื่อกินเสร็จแล้ว สาวน้อยก็ชวนหญิงชรามานั่งทอผ้าด้วยกัน แล้วทำทีชวนหญิงชราคุย พอคุยไปได้สักพัก เธอจึงบอกหญิงชราว่า ยายจ๋า ฉันขอไปถ่ายเบาหลังบ้านแป๊บหนึ่งนะ หญิงชราก็บอกว่า ยายก็อยากไปด้วย มันมืดแล้วไปเป็นเพื่อนกันดีกว่า พอกลับมา ก็พากันนั่งคุย คุยกันไปถึงว่า ยายจ๋า กระบุงยายทำไมมีแต่โครงกระดูกจ๊ะ ยายจะเอาไปทำอะไร หญิงชราจึงตอบว่า กระดูกพวกนี้ ยายจะเอาไปก่อไฟแทนฟืนจ้ะ แล้วยายเอากระดูกพวกนี้มาจากไหนจ๊ะ หนูจะรู้ไปทำไมล่ะ สาวน้อยก็ไม่กล้าถามต่อ เพราะเห็นแววตาอันแดงก่ำของหญิงชรา แล้วจึงได้พูดแก้ขัดว่า เออยาย รอหนูอยู่ที่นี่นะ หนูจะไปถ่ายสักหน่อย ก่อนจะเข้านอน เราจะได้เข้านอนกันสักที นี่ก็ดึกแล้ว หญิงชราจึงพูดว่า ยายก็อยากไปเหมือนกัน ยายจะไปด้วยนะ แล้วสาวน้อยก็รีบบอกว่า โอ้ยายไม่ได้หรอก ตะกี้ยายไปด้วยทำให้ฉันถ่ายไม่ออกเลย มันรู้สึกแปลกๆ ฉันอยากนอนแล้ว ให้ฉันไปคนเดียวเถิด หญิงชราจึงพูดว่า ไม่ได้ ให้ไปคนเดียว เดี๋ยวหนูก็หนีฉันไปนะสิ สาวน้อยจึงตอบกลับว่า ถ้ายายกลัวฉันหนี ยายก็เอาเชือกนี่มัดเอวฉันไว้ เมื่อฉันออกไป ยายก็ถือปลายเชือกไว้นะ หญิงชราก็เชื่อและก็ทำตาม สาวน้อยนั้นเมื่อเดินออกไปนอกบ้าน ก็แอบเอาปลายเชือกที่ผูกไว้กับเอว ไปผูกไว้กับกระสอบข้าวแทน แล้วรีบวิ่งไปหาเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน สาวน้อยงัดประตูแล้วเข้าไปแอบนอนอยู่ตรงกลางพี่สาวกับน้องชายข้างบ้าน ในตอนนั้นทุกคนในบ้านหลับสนิท เลยไม่มีใครรู้ว่าสาวน้อยมานอนแทรกอยู่ พอเวลาผ่านไปสักพัก หญิงชรากระตุกเชือกอยู่เรื่อยๆ ก็รู้สึกผิดสังเกต จึงเรียกสาวน้อยนั้นหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ จึงเดินออกไปดู แล้วก็ได้รู้ว่า สาวน้อยนั้นหนีไปแล้ว หญิงชราจึงตามไปที่บ้านข้างๆ เห็นประตูเปิดอยู่ ก็เดินเข้าไปในบ้าน เข้าไปยังห้องนอน แล้วเอามือแตะที่หน้าอกทุกคน พอถึงอกของสาวน้อยคนนั้น ด้วยความกลัวและเพิ่งวิ่งหนีมา จึงทำให้หัวใจสาวน้อยเต้นแรงมาก หญิงชราผีดิบจึงควักเอาเครื่องในของเธอไป พอรุ่งเช้า แม่บ้านข้างๆปลุกทุกคนให้ตื่น มีอยู่คนเดียวที่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น เมื่อพากันไปดูก็ปรากฏว่า เป็นสาวน้อยลูกของเพื่อนบ้านที่มานอนเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ แล้วเธอก็ได้ตายไปแล้ว เครื่องในก็ถูกควักออกไปหมดด้วย ครอบครัวของเพื่อนบ้าน จึงส่งคนไปส่งข่าวและไปตามหาพ่อแม่ของเด็ก เมื่อพ่อแม่ของสาวน้อยได้รับข่าวร้าย ก็รีบกลับมาที่ไร่ เห็นสภาพสาวน้อยนอนตายอยู่ก็เสียใจมาก จึงช่วยกันวางแผนเพื่อจะฆ่าหญิงชรานั้น แผนมีอยู่ว่า พ่อจะเอาเมล็ดถั่วคั่วหอมๆแล้วก็เอาก้อนเหล็กเล็กๆเท่าเมล็ดถั่ว มาเผาไฟให้ร้อนจนแดง แล้วพ่อก็ขึ้นไปซ่อนที่บนขื่อบ้าน แล้วก็ให้แม่ไปยืนทำเสียงร้องเรียกให้ยายแก่นั้นมา และแล้ว ก็มีเสียงตอบรับมาจากป่าชัดเจนว่าจะมา พอใกล้ค่ำ หญิงชราคนเดิมก็เดินมา ที่หลังของนางแบกกระบุงใส่กระดูกคนมาเต็ม เพื่อจะนำมาก่อไฟแทนฟืน แล้วแม่ก็ชวนหญิงชรานั้นนั่งทอผ้าไปคุยเล่นไป สักครู่ แม่ก็เงยหน้าขึ้น ทำทีอ้าปาก พ่อซึ่งซ่อนอยู่บนขื่อบ้านก็โยนเม็ดถั่วเข้าไปปากแม่หนึ่งเม็ด แม่จึงอวดหญิงชราว่า อ้าวอยู่ดีๆก็ได้กินเม็ดถั่วอร่อยๆหนึ่งเม็ด หญิงชราคนนั้นก็แหงนหน้าอ้าปากบ้าง พ่อจึงโยนเม็ดถั่วให้ หญิงชราชอบใจมากทั้งสองก็แหงนหน้าและอ้าปากกันไปเรื่อยๆและได้กินถั่วกันอร่อย ในครั้งสุดท้าย เมื่อหญิงชราตายใจพ่อก็โยนเหล็กร้อนที่เผาไฟไว้จนแดงใส่ลงไปในปากหญิงชราด้วยความเจ็บปวดจากเหล็กร้อนนั้น ทำให้หญิงชราดิ้นทุรนทุราย พ่อจึงรีบลงมาจากขื่อแล้วเอาหญิงชราไปมัดไว้และขู่ว่า แกฆ่าลูกสาวฉัน ฉันจะฆ่าแกเสีย หญิงชราอ้อนวอนขอชีวิตและบอกว่าจะคืนชีวิตลูกสาวให้ และหญิงชราก็ได้นำไหที่ใส่เครื่องในของสาวน้อยขึ้นมา เปิดออกแล้วบริกรรมคาถาสักพัก หญิงชราจึงนำเอาพวงเครื่องในไปไว้ในร่างของสาวน้อยนั้นแล้วสวดคาถาอยู่อีกครู่หนึ่ง ทันใดนั้นสาวน้อยนั้นก็มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนคนที่เพิ่งตื่น หญิงชราอ้อนวอนขอชีวิตพ่อว่า ฉันคืนลูกสาวให้ท่านแล้วปล่อยฉันไปเถอะ แล้วฉันจะไม่มายุ่งกับที่นี่อีก พ่อจึงตอบว่าไม่ได้ ต้องให้ลูกสาวฉันหุงข้าวให้กินหนึ่งมื้อก่อน แล้วสาวน้อยก็ทำอาหารให้ทุกคนกินหนึ่งมื้อ หญิงชราก็อ้อนวอนขอชีวิตอีกครั้ง พ่อก็ตอบว่า ไม่ได้ต้องให้ลูกสาวฉันไปตัดฟืนหนึ่งหาบก่อน แล้วสาวน้อยนั้นก็ไปตัดฟืนมาหนึ่งหาบ หญิงชราก็ร้องขอชีวิตอีก พ่อจึงตอบว่า ยังไม่ได้ ต้องให้ลูกฉันไปเก็บผักอาหารหมูมาอีกหนึ่งหาบก่อน แล้วสาวน้อยนั้นก็ไปเก็บผักอาหารหมูมาหนึ่งหาบ เมื่อพ่อแน่ใจแล้วว่าลูกสาวมีชีวิตจริงๆก็ได้พูดว่า เจ้านี่มันชั่วร้ายเหลือเกิน แม้แต่เด็กน้อยๆยังจะเอาเครื่องในเขาไปกินได้ เจ้ามันไม่ใช่คน คราวนี้ถ้าข้าปล่อยเจ้าไป เจ้าก็จะไปทำกับคนอื่นๆอีก จงไปรับผลกรรมของเจ้าเถอะ แล้วพ่อกับเพื่อนบ้าน รวมทั้งผู้คนที่รอดู ก็ช่วยกันนำเหล็กร้อนที่เผาไฟ กรอกลงไปในปากของหญิงชรานั้น จนตัวนางถูกเผาจากข้างใน แล้วก็ได้จุดไฟทำพิธีเผานางไหม้ทั้งตัว จนเหลือเพียงแต่ขี้เถ้า เมื่อหญิงชราผีดิบสิ้นฤทธิ์ตายไป แถบนั้นก็มีแต่ความสงบสุข และเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนในละแวกนั้นว่า อย่าทิ้งลูกไว้เพียงลำพัง